เหงียนหน้าแตกยับร้องจ๊าก สื่อ Vietnam ตีข่าวหลังแพ้ ตบสาวไทย พูดถึงประเด็นนี้ชวดเหรียญทองแดงเอเชียนเกม ควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นัดชิงอันดับที่ 3 ทีมลูกยางสาวไทย สามารถเอาชนะทีมชาติ Vietnam ไปด้วยสกอร์อย่างสวยงามด้วย 3-0 คว้าเหรียญทองแดงกลับบ้านไปแบบสวยๆกันเลยทีเดียว ล่าสุด เว็บไซต์ข่าวกีฬาชื่อดังของประเทศ Vietnam ได้นำเสนอข่าว อย่างตรงไปตรงมาถึงความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แต่ก็ยังมีการบ่นตัดพ้อเล็กน้อย ถึงการไปไม่ถึงฝั่งฝันอีกครั้งของทีมตบสาวทัพดาวทอง โดยมีใจความแปลเป็นภาษาไทยว่า วอลเลย์บอลหญิง Vietnam พ่ายไทยพลาดเหรียญทองแดงเอเชียนเกม ครั้งที่ 19 การแข่งขันชิงเหรียญทองแดงผ่านพ้นไปอย่างน่าตื่นเต้น โดยทั้งสองทีมทำคะแนนสูสีกันแบบดราม่าตลอดเกม ก่อนที่ Vietnam จะแพ้ไทยไป 0-3 เซต ด้วยคะแนน 19-25 23-25 และ 20-25 ก่อนเกมนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam ขอแค่ชัยชนะอีกนัดเดียวเท่านั้น ก็จะสามารถคว้าเหรียญรางวัลประวัติศาสตร์ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมไปได้ โค้ชเหงียนตวนเกียรติและลูกทีมเหมือนอยู่ในความฝันด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีในปี 2023 โดยเฉพาะการได้ขึ้นสู่ระดับท็อป 4 ของรายการชิงแชมป์เอเชียเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา Vietnam ได้อันดับที่ 4 หลังแพ้ญี่ปุ่นในนัดชิงที่ 3 แต่เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างสาวไทยที่มีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมเป็นเดิมพัน ทานทิทานทุยกัปตันทีมผู้เล่นเก่งสุดของ Vietnam ในชุดนี้และเพื่อนร่วมทีมล้วนตระหนักดีว่า ทีมไทยมักจะเล่นได้ดีกว่าเสมอในนัดที่สำคัญเช่นนี้ สาเหตุของการพ่ายแพ้คือเรื่องของความมั่นใจในการเล่นซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกส่วนทีมงานผู้ฝึกสอนก็สำคัญไม่แพ้กัน สำหรับที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam ไม่เคยคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้เลยและมักจะตกเป็นนางรองเสมอในการแข่งขันระดับอาเซียนส่วนเวทีระดับทวีปเอเชียพวกเธอเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกชิงแชมป์เอเชียได้ในครั้งล่าสุดก่อนจ่อขึ้นมาเป็นทีมอันดับ 4 ของเอเชียด้วยการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดแซงทีมชาติเกาหลีใต้ที่อยู่ในยุคผลัดใบเปลี่ยนผู้เล่นพอดีนั่นเองสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า Vietnam ยังห่างชั้นกว่าไทยเยอะ อย่ามาเทียบชั้นกับ Thailand ของพวกเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดเก่งจริงแต่บอลแพ้ทางไทยชาตินี้ทั้งชาติ Vietnam ไม่ชนะไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากได้ก็เล่นให้ชนะนะจ้าเหงียนไม่มีหรอกอยากให้ได้เพราะเต็มที่เพราะซ้อม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอาจริงๆนะถ้า Vietnam หาคนมาช่วยโฟทีบ้างอาจจะมีลุ้นถึงเซต5โฟทีทำแต้มคนเดียวบ้าพลังคนเดียวเหนื่อยค่ะแบกไม่ไหวเซต3ก็หมดแรงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหรียญทองแดงไม่มีสำหรับ Vietnam มีแต่กระทะทองแดงของพวกติ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหรียญเขามีให้เฉพาะทีมที่มีความสามารถถ้ายังทำไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่มีความสามารถพอ คิดง่ายๆแค่นี้ล่ะค่ะจะเอาอะไรอีกไม่มี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอเกาหลีใต้ตั้งหลักกลับมาให้ได้จะสนุกกันเลยล่ะคราวนี้จีนญี่ปุ่นไทย Vietnam เกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ตอนเล่นกับญี่ปุ่นยังได้เซตแต่เล่นกับไทยขนาดนำไปเกือบ5ลูกแต่กลับมาแพ้ทาง ขอให้สู้ต่อไปนะจ๊ะเหงียนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องชนะจีนกับญี่ปุ่นให้ได้นะเวียดถึงจะเห็นเหรียญเพราะไทยจองเหรียญนี้ไว้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาจริงนะ Vietnam ได้ที่ 4 ทั้งชิงแชมป์เอเชียและเอเชียนเกมเพราะดวงด้วยแหละในรอบแบ่งกลุ่ม Vietnam อยู่สายอ่อนจึงผ่านเข้ามาได้ฉะนั้นติ่งอย่ามาอวดว่าขึ้นมาท็อป 4 ของเอเชียแทนเกาหลีเพราะปีนี้ Vietnam ยังไม่เจอคาซักเลยซึ่งคาซักอันดับโลกดีกว่า Vietnam อีกแต่ดันอยู่สายแข็งลง Vietnam เจอกับคาซักก่อนสิ Vietnam แพ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เงียนนี่แพ้แล้วก็อ้างไปเรื่อยเนาะก็ยังไม่มีค่าพอในระดับทวีปและสากลนะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีแล้วแหละที่สาวไทยจัดไปหนักๆ3-0 เซตไม่งั้นถ้าเงียนได้เซตหนึ่งนะจะยิ่งเหิมเกริมกว่านี้อีกหากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงียนหน้าแหกยับไทยทุบแหลกไม่ยั้งมือยำแค้นตบกำราบ Vietnam สร้างสถิติใหม่เขี่ย Vietnam หล่นที่ 4 ล่าสุดสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในศึกมหกรรมเอเชียนเกม 2022 รอบชิงเหรียญทองแดงหรือนัดชิงอันดับที่ 3 คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลลงสนามพบกับตบสาวดาวทองวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยทีมอันดับที่ 13 ของโลกรองแชมป์เก่าเอเชียนเกมเมื่อปี 2018 ลงสนามชิงเหรียญทองแดงกับคู่ปรับซีเกม Vietnam ทีมอันดับที่ 39 ของโลกสำหรับในรอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงไทยตัดเชือกแพ้เจ้าภาพจีน 0-3 เซตขณะที่ Vietnam พ่ายญี่ปุ่น 1-3 เซตซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมวอลเลย์บอลหญิง Vietnam ที่สามารถผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมได้เป็นครั้งแรกก่อนหล่นมาชิงเหรียญทองแดงกับทีมสาวไทยในครั้งนี้ สถิติก่อนหน้านี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเคยเจอกับ Vietnam 14 นัด ปรากฏว่าทีมไทยคว้าชัยรวดทั้งหมด 14 นัด และเคยเจอกันในศึกเอเชียนเกม 1 ครั้งเมื่อปี 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซีย และทีมไทยชนะไปได้ 3-0 เซต ส่วนนัดล่าสุดเพิ่งเจอกันในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นทีมสาวไทยที่สามารถเอาชนะ Vietnam 3-1 เซตไปได้ เกมนี้โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จัดทัพยึดผู้เล่นชุดเดิมส่งลงสนามเป็นชุดแรก ประกอบด้วย ชมพู่พรพันธ์เกิดปราด เตยหัตถยาบำรุงสุข แนนทัดดาวนึกแจ้ง เพียวอัชราพรคงยศ บีมพิมพิชยากกรำ บุมบิมชัชชุออนโมกศรี โดยมีกัปตันทีมเป็นแป้นปิยนุชแป้นน้อย ทำหน้าที่เป็นตัวรับอิสระ ในขณะที่ Vietnam นำทัพโดยโฟที ทันทิทานทุยเป็นกัปตันทีม เซตแรกดูเหมือนวอลเลย์บอลหญิงไทยฟอร์มยังไม่เข้า มากนักยังทำแต้มสูสีกันช่วงต้นเซต จนทีมไทยเล่นเข้าระบบของตัวเอง ทำแต้มออกนำไปก่อน 7-5 คะแนน ในขณะที่ Vietnam แก้เกมกลับด้วยเกมรับที่เหนียวแน่น ทำแต้มตีเสมอและพลิกขึ้นนำ 8-7 ก่อนที่พรพันธ์จะยัดบอลลงแดนหน้าของ Vietnam ไล่มาตีเสมอ จนแต้มเสมอกันที่ 10-10 ไทยเก็บ 3 แต้มรวดขึ้นนำไป 13-10 เกมยังคงเป็นของไทยที่เสิร์ฟรุกทำลายเกมรับขยับนำ 18-14 คะแนน ท้ายเซตวอลเลย์บอลไทยยังเล่นกันตามระบบของตัวเอง ทำแต้มนำ 21-16 Vietnam ต้องขอเวลานอก แต่ยังทำแต้มไล่ขึ้นมาไม่ทัน ส่งผลให้ไทยปิดเซตเอาชนะ 25-19 นำไป 1-0 เซต ต่อมาเซตที่ 2 เปิดเกมมา Vietnam เลือกรุกบอลสั้นและเล่นบอลเร็วทำแต้มนำไปก่อน 5-4 คะแนน ก่อนที่ไทยจะแก้เกมขึ้นรับตบได้ดีขึ้น จนไล่ตามมาตีเสมอเป็น 8-8 คะแนน ก่อนที่จะตีติดบล็อกจ่ายแต้มให้ Vietnam 2 แต้ม ทำให้นำไทยไป 10-8 เกมรุกของไทยยังทำได้ไม่ดีนักโดยเฉพาะรุกหัวเสาที่ตีติดบล็อก Vietnam เสีย 4 แต้ม Vietnam นำ 12-9 คะแนน Vietnam เสิร์ฟรุกไปที่เพียว เปิดบอลแรกไม่เข้า โดนนำห่างออกไปที่ 15-9 ด้านไทยเมื่อเปลี่ยนเกมเสิร์ฟกลับมาได้ จึงรุกเกมเสิร์ฟทำลายบอลแรกของ Vietnam ที่ขึ้นตีติดเน็ต จ่ายแต้มให้ไทยไล่มา 12-14 คะแนน ไทยเอาแต้มคืนตีเสมอได้สำเร็จ 14-14 คะแนน เกมท้ายเซตเล่นกันได้อย่างสูสี ผลัดกันแต้มต่อแต้ม จนเสมอกันที่ 22-22 คะแนน ทัดดาวตีบอลสั้นให้ไทยได้เซตพอยต์ก่อน 24-22 แต่ยังปิดเซตไม่ลง Vietnam ไล่มาเป็น 23-24 ก่อนที่บีมจะขึ้นตีหัวเสาทัดบล็อก Vietnam ปิดเซตไปอย่างสวย เอาชนะไป 25-23 นำไป 2-0 เซต ต่อมาในเซตที่ 3 เปิดเกม Vietnam พยายามที่จะรุกทำแต้มนำไทยไป 6-4 คะแนน แต่ไทยก็ตีเอาแต้มคืนพร้อมขึ้นนำ 18-14 คะแนน ด้าน Vietnam ก็ยังไม่ถอดใจ แก้เกมมาสู้รุกบอลสั้นไล่มา 16-19 คะแนน แต่ไทยไม่ปล่อยให้ Vietnam ตีเสมอรุกหนักทำได้แมตช์พอยต์ไปก่อน 24-18 คะแนน และปิดแมตช์เอาชนะไป 25-20 คะแนน สรุปไทยเอาชนะ Vietnam 3-0 เซต คว้าเหรียญทองแดงมาครอง ทำให้มีเหรียญรางวัลติดมือเป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกัน หลังเคยได้เหรียญทองแดงปี 2014 และเหรียญเงินปี 2018 สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าเป็นแมตช์ที่สาวไทยเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆ ระบบทีม จังหวะการรุกการรับที่ดูแล้วไทยเหนือชั้นกว่า Vietnam เยอะสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่ว่าโฟทีไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ ท่าเทคตัว ท่าตั้งรับมือคือไม่ได้เลิศอะไรเพียงแต่อยู่ในทีม แล้วมีความสามารถระดับกลางมาเลยดูเก่งๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีคนอวยว่าเป็นที่หนึ่งของอาเซียนฉันละปวดหัวจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียดายความสูงนางจริงๆ สูงขนาดนี้ตีเหนือบล็อกได้สบายๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเอาบีมมดวิบีมเพียวสูงเท่ากันกับโฟทีส่วนตัวว่าโฟทีจุดตบต่ำมากนะ นางได้แค่สูงกับตีแรงเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าโค้ชเขาเก่งจริงต้องสอนท่าตบท่ากระโดด รับบอลรองบอลแล้วแหละ มีของดีสูงๆตีแรงแต่ขาดแค่คนสอนชี้แนะที่ดีก็คิดดูว่าทำไม เขาซื้อนางไปแค่บอลเร็ว แถมก็ไม่ได้ดีไปกว่าตัว local ของหยุ่นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก่อนหน้านี้ Vietnam บอกว่าจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองแดงเอเชียนเกมครั้งแรก โดยการชนะไทยให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ป่านนี้นั่งร้องไห้แล้วมั้ง ติ่งเหงียนเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่ก็10 กว่าปีแล้วนะที่แพ้ไทย และแพ้ได้คงเส้นคงวามากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไหนล่ะ บรรดาชาวเวียดที่อาศัยอยู่ในไทยหายไปไหนแล้ว หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ